อันนี้คือผักแพรวนะคะ ที่เราซื้อมาจากตลาด เราตัดเอาก้านมัน ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะได้กินหรือเปล่า เพราะว่าก้านมันอ่อนมาก ก้านมันอ่อน น่าจะได้สักต้นสองต้น โอเค อันนี้ อันนี้คือใบชะพู เราก็ครั้งแรกเลยที่มาเพาะ ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยตะไคร้ได้ผลนะคะ ได้ผล เพราะว่าเราได้กินตะไคร้ เอ่อ เอามาปลูกมันขึ้นกอใหญ่เบ้อเร่อเลย ได้ผล อันนี้ที่เขาแช่ เขาแช่เย็นมาแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็เอามาเพาะปีนี้ บางต้นก็ไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะเอาเปลือกเขานะคะ